Hi students สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูเจน นางสาวนฤมลผิวเหลือง ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หรือนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นั่นเอง วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของ Article นะคะ Article คืออะไร คือคำนำหน้านะคะ Article a คือคำนำหน้าที่มี a นำหน้านั่นเองนะคะ อ่ะดูนะคะ เขาบอกว่า a แปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งนะคะนำ a มาวางไว้หน้าคำศัพท์ เช่นนะคะ a cat นะคะ อันนี้อ่านว่า a cat Article คือตัวไหนก็คือ a ตัวนี้นะคะ ส่วนคำว่า cat แปลว่าแมว อันนี้เป็นคำศัพท์นะคะ ก็เป็น a cat a แปลว่าหนึ่ง cat แปลว่าแมว ความหมายก็แปลว่าแมวหนึ่งตัว ใช่ไหมคะ ถัดมาตัวที่สองก็เป็นคำว่า a bat a bat a แปลว่าหนึ่งคำว่า bat แปลว่าค้างคาว a bat ก็แปลว่าค้างคาวหนึ่งตัวนะคะสำหรับชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องนี้เราฝึกแปลเป็นภาษาไทยกันแล้ว ชั่วโมงนี้เราจะมาฝึกแปลเป็นภาษาอังกฤษกันไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ Grammar Clever English หนึ่ง นะคะ หรือหนังสือ Grammar ของเรียนชั้นป .หนึ่ง เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบสาม เลยค่ะ อ่าคุณเจนขึ้นให้คือคำว่า example E X A M P L E นะคะคำว่า example แปลว่าอะไรคำว่า example แปลว่าตัวอย่างนะคะสำหรับชั่วโมงที่แล้วอ่ะคุณเจนมีตัวอย่างเกี่ยวกับการแปลเป็นภาษาไทยให้ใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้คุณเจนมีตัวอย่างการแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ อ่าจากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไร เป็นค้างคาวใช่ไหมคะครูเจนก็ให้โจทย์ภาษาไทยมาให้ว่าเป็นคำว่าค้างคาวหนึ่งตัว เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง อันดับแรกนะคะเราต้องเอา article มาก่อน article คืออะไร ก็คือ a นั่นเองใช่ไหมคะ a แล้วตามด้วยคำศัพท์นะคะคำศัพท์ข้อนี้ก็คือคำว่าค้างคาว ค้างคาวภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือคำว่า bat ถ้าเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็คือได้คำว่า a bat นั่นเองนะคะ ก็แปลว่าค้างคาวหนึ่งตัวค่ะ ถัดมาตัวอย่างที่สองจากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรลูก เป็นภาพรถตู้ใช่ไหมคะอ่ะครูเจนก็เขียนโจทย์เป็นภาษาไทยให้มาว่ารถตู้หนึ่งคันนะคะ เออ เราจะเอาคำว่ารถตู้มาเลยได้ไหม ไม่ได้ เราต้องเอา article a ก็คือ a มาก่อนนะคะ รถตู้หนึ่งคัน คำว่ารถตู้ภาษาอังกฤษเด็กๆทราบไหมคำว่าอะไร คือคำว่า van ใช่ไหมลูก อ่ารถตู้หนึ่งคันเราจะเขียนภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง ได้คำว่า a van นะคะ รถตู้หนึ่งคัน เขียนภาษาอังกฤษได้คำว่า a van นั่นเองค่ะ ถัดมาตัวอย่างที่สามจากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรลูก อ่า เป็นภาพกระป๋องใช่ไหมคะ อ่า นี่เป็นกระป๋องนะ ทราบไหมคำศัพท์คำว่ากระป๋องคือคำว่าอะไรลูก คำว่ากระป๋องก็คือคำว่า can ใช่ไหมคะ อ่า โจทย์เป็นภาษาไทยครูเจนให้มาคือคำว่ากระป๋องหนึ่งใบ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง เอาคำว่าหนึ่งมาก่อนนี่แหละ article ก็คือคำว่า a ใช่ไหมลูก แล้วตามด้วยคำว่า can ใช่ไหมคะ C A N can กระป๋อง กระป๋องหนึ่งใบ เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า a can ค่ะ อ่า เด็กๆจำด้วยนะ ถัดมาจากภาพ นักเรียนเห็นเป็นอะไรคะ เป็นรูปหมวกแก๊ปใช่ไหมคะ คำศัพท์คือคำว่าอะไรล่ะ อ่า นะคะ คือคำว่า cap นะคะ อ่าครูเจนให้โจทย์มาแล้วเป็นหมวกแก๊ปหนึ่งใบนะคะ เราจะเอาอะไรขึ้นก่อน เราจะไม่เอาคำศัพท์ขึ้นก่อนนะคะ เราจะเอาคำว่า a ที่แปลว่าหนึ่งมาก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้หมวกแก๊ปหนึ่งใบ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงนะคะ อ่า ได้คำว่าอะไรลูก ได้คำว่า a cap a cap นะคะ หมวกแก๊ปหนึ่งใบ เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า a cap นั่นเองค่ะ ถัดมาจากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ อ่า เป็นผ้าขี้ริ้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ผ้าขี้ริ้วภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือคำว่า rag นะคะลูก อ่าครูเจนให้โจทย์เป็นภาษาไทยมาว่า ผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืน อย่างที่บอกไปแล้วลักษณะนามของผ้าขี้ริ้ว เราเรียกเป็นผืนนะคะ ทีนี้ผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืน เราจะมาฝึกเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงนะคะ เราเอาอะมาก่อนค่ะ ได้คำว่า a rag a rag นะคะ ผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืนนะคะ คือคำว่า a rag นั่นเองค่ะ อ่า จากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรลูก เป็นกล่องใช่ไหมคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่ากล่องคืออะไรนะ ใครทราบบ้าง คือคำว่า box ใช่ไหมลูก อ่าครูเจนให้โจทย์เป็นภาษาไทยมาว่า กล่องหนึ่งใบนะคะ กล่องหนึ่งใบนะคะ เราจะไม่เอาคำศัพท์มาก่อนนะ เราจะเอาคำว่าอะไรมาก่อน เอาคำว่า a ใช่ไหมลูก กล่องหนึ่งใบเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า a box a box นะคะ a ตัวนี้แปลว่าหนึ่งคำว่า box แปลว่ากล่องนะคะ กล่องหนึ่งใบเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า a box นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรลูก เป็นภาพแม่ไก่ใช่ไหมคะ อ่าครูเจนให้โจทย์เป็นภาษาไทยมาว่าแม่ไก่หนึ่งตัว ทีนี้เด็กๆจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงนะคะ เอาคำว่าหนึ่งหรือ article a มาก่อนก็คือ a ใช่ไหมลูก แล้วตามด้วยคำว่าแม่ไก่ ก็จะได้คำว่า a อะไรเอ่ย อ่า ได้คำว่า a hen นะคะ ได้คำว่า a hen นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ไก่หนึ่งตัว เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คำว่า a hen นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันในหนังสือเล่มนี้ค่ะ Grammar Clever English วันนะคะ เหมือนที่บอกไปข้างต้น เปิดไปที่หน้า สี่สิบสาม เลยค่ะลูก เปิดไปที่หน้า สี่สิบสาม เลยนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกแปลเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะลูก เพราะว่าเราเรียนไปเมื่อกี้เป็นการฝึกแปลเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ โจทย์บอกว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มข้อหนึ่งนะคะ เขาให้คำว่า cat แมวมาคือคำศัพท์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำว่าแมวหนึ่งตัวนะคะ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง อย่างที่บอกไปแล้วแมวหนึ่งตัวเราต้องเอาอะไรมาก่อนลูก เอาคำศัพท์หรือ article a มาก่อน เราต้องเอา a มาก่อนใช่ไหมคะอ่าแมวหนึ่งตัวเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร ได้คำว่าอะไรลูก ได้คำว่า a cat นะคะ ข้อหนึ่งแมวหนึ่งตัวคือคำว่า a cat นะคะ เพราะคำว่า a นั้นแปลว่าหนึ่งคำว่า cat แปลว่าแมว แมวหนึ่งตัวก็คือคำว่า a cat นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อสองนะคะ ได้คำว่า bat ค้างคาวนะคะ เขาก็ให้มาคือคำว่าอะไร คือคำว่าค้างคาวหนึ่งตัว ใช่ไหมลูก อ่า ค้างคาวหนึ่งตัว เอาอะไรมาก่อน เอาคำว่า a หรือคำว่า bat มาก่อนลูก อ่า เราต้องเอาคำว่า a มาก่อน ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง ค้างคาวหนึ่งตัว ได้คำว่าอะไรลูก ได้คำว่า a bat นะคะ ค้างคาวหนึ่งตัว เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คำว่า a bat นะคะ a แปลว่าหนึ่ง คำว่า bat แปลว่าค้างคาว ค้างคาวหนึ่งตัวก็คือคำว่า a bat นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะลูก ถัดมาข้อที่สามนะคะ ได้คำว่า rat ที่แปลว่าหนู โจทย์เขาก็ให้มาว่า หนูหนึ่งตัว เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรนะคะ อ่ะ หนูหนึ่งตัวนะ เอาอะไรมาก่อนลูก เอาอะมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยคำว่า rat หนูใช่ไหมคะ หนูหนึ่งตัวเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า a rat a rat นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสามหนูหนึ่งตัวเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คำว่า a rat นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สี่ได้คำว่า hat นะคะ ที่แปลว่าหมวก เขาก็ให้ลักษณะนามมาด้วยว่าเป็นใบนะคะ หมวกลักษณะนามเรียกเป็นใบนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าหมวกหนึ่งใบ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรนะคะ เอาอะไรมาก่อน เอาคำว่า hat หรือคำว่า a มาก่อนลูก อ่า เราต้องเอาคำว่า a มาก่อนนะคะ ข้อสี่หมวกหนึ่งใบ เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คำว่า a hat นะคะ a hat นะคะ อ่า a แปลว่าหนึ่ง คำว่า hat แปลว่าหมวก หมวกหนึ่งใบก็คือคำว่า a hat นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ห้าค่ะ ได้คำว่า mat M A T mat เสื่อ แล้วเขาก็วงเล็บให้ด้วยว่าลักษณะนามของเสื่อเราใช้เป็นผืนนะคะ โจทย์เขาให้มาว่าเสื่อหนึ่งผืนเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง เราต้องเอาอะไร article a มาก่อนก็คือคำว่า a ใช่ไหมลูก อ่า เอา a มาก่อนได้ a อะไรลูก ได้คำว่า a mat นะคะ a mat นะคะ อ่า เสื่อหนึ่งผืน เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คำว่า a mat นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ หก ได้คำว่า pan นะคะ P A N pan ที่แปลว่ากระทะ เขาก็วงกลมลักษณะนามให้เช่นเดียวกันนะคะ กระทะลักษณะนามใช้เป็นอะไรลูก เป็นใบ ใช่ไหมคะ ทีนี้โจทย์ให้มาว่ากระทะหนึ่งใบ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรคะ อ่า เอาอะไรมาก่อน เอาอะมาก่อนใช่ไหมลูก กระทะหนึ่งใบได้คำว่า a pan a pan นะคะ ถัดมาข้อที่เจ็ดค่ะ นะคะ ข้อที่เจ็ดเขาให้คำว่า can กระป๋องมา C A N can กระป๋องนะคะ ลักษณะนามของกระป๋องเราเรียกเป็นใบนะคะ โจทย์บอกว่ากระป๋องหนึ่งใบเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร เอาอะไรมาก่อนลูก เอาอะมาก่อนใช่ไหมคะ กระป๋องหนึ่งใบเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร ได้คำว่า a can ค่ะ a can นะคะ กระป๋องหนึ่งใบคือคำว่า a can นั่นเองค่ะอ่าจากนั้นนะคะตั้งแต่ข้อที่แปดนะคะถึงข้อสิบสี่นะคะครูเจนอยากจะให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะ ย้ำว่าทำเป็นการบ้านคือข้อที่แปดถึงข้อสิบสี่นะคะ ฝึกแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะลูกเกี่ยวกับ Article a นะคะค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการฝึกแปลเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ Article a นะคะสำหรับวันนี้มีการบ้านด้วยนะตั้งแต่ข้อที่แปดจนถึงข้อสิบสี่นะคะ อย่าลืมไปทำกันนะลูก ยังไงวันนี้ครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน แล้วก็ท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ thank you. Bye.